ครับผมครับก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้มาดูบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะครับหน้าบ้านลุงพล ไม่มีร้านส้มตำป้าถอนแล้วนะครับ ร้านส้มตำป้าถอนไปไหนนะครับ อาจจะเตรียมพรุ่งนี้เตรียมงานพรุ่งนี้ก็เลยเก็บ ยกย้ายออกนะครับ เพราะว่า จะมีพื้นที่เหลือ สำหรับเตรียมงานพรุ่งนี้เยอะเลยครับเนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ไม่มีร้านส้มตำแล้วนะครับอยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ โล่งแล้วครับตอนนี้ครับ ทีนี้ก็ทีมงาน YouTube แล้วก็ลุงพลก็จะมา เตรียมนะครับ เตรียมพื้นที่นะครับสำหรับเทปูนหน้าบ้านนะครับ นะครับดูนะครับ โล่งเลยครับวันนี้ครับ นะครับ อันนี้คือหน้าบ้านลุงพลนะครับ ล่าสุดนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าข้างบ้านลุงพลก็จะมีตลาดน้อยเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ หน้าบ้านนะครับ ที่ไม่มีร้านส้มตำแล้วนะครับ ตอนนี้แล้ว พวกมะอ่าโต๊ะหินอ่อนอะไรก็ยกออกไปหมดนะครับ ทีนี้ก็จะเตรียม เทพื้นนะครับ ผมเทพื้นหน้าบ้านเนาะ แล้วก็จะมีรถโม่มาลงอีกนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ นะครับ ตลาดวันนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ อ่า เอฟ ซี ที่มา เยี่ยมแล้วก็มาซื้อของนะครับผม ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คนที่ติดตามนะครับ ยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ได้ทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้นะครับ ครับร้านเสื้อผ้านะครับ เยอะแยะนะครับ ผมมีแต่เสื้อผ้าสวยๆเนาะ แล้วก็มีแผงลอตเตอรี่นะครับสำหรับคนที่ชอบการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ แผงลอตเตอรี่ก็คึกคักพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปชมตรงนั้นกันนะครับผม
โทรศัพท์แม่ค้าเดี๋ยว ช่องนี้ต้องซื้อโทรศัพท์ให้แม่ค้าใหม่แล้วเนี่ย โทรศัพท์แม่ค้ากดหาเบอร์ไม่ได้
ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ตรงศาลเจ้าแม่โสระพีนะครับ ก็ตรงนี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ที่มากราบไหว้นะครับ ตรงนี้นะครับ
ไปแล้วครับ มาไปกางเต็นท์ช่วย เขาอยู่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เต็นท์ไหนพี่ ไปไปไป
แปดห้า
จิมลุงจิมมี่ฝากช่องให้หน่อย
ห้าเก้าศูนย์
<laughs>
สามหกเก้าสอง
นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาเข้ามารับชมนะครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกคนรับชมอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ